เรากลับมาพบกันที่ข้อ 7.5 หรือว่าข้อที่ 4 ของเรานั่นเองครับ โจทย์มีอยู่ว่า a ลบ b เท่ากับ c ลบ d ก็ต่อเมื่อ a บวก d เท่ากับ b บวก c ข้อนี้ถ้าสังเกตดีๆ จะมีคำว่าก็ต่อเมื่ออยู่ ซึ่งในรายวิชาหลักคณิตศาสตร์หรือว่า ตรรกศาสตร์เนี่ยจะคำว่าก็ต่อเมื่อนี้ต้องมีการพิสูจน์ทั้งขาไปแล้วก็ขากลับครับ ข้อนี้ก็จะ ยาวนิดหน่อยนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องเขียนว่าการพิสูจน์ พอเขียนการพิสูจน์เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะกำหนดตัวแปรนั่นก็คือให้ a b c d เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาพิสูจน์ขาไปก่อน พิสูจน์ขาไป วิธีที่ 1 ขาไป 1 เราก็จะสมมุติ อะไร สมมุติ a b สมมุติ a ลบ b เท่ากับ c ลบ d ครับ จากนั้นให้ b d b b และ d เป็นตัวผกผันของ ลบ b และ d ลบ b ลบ d ตาม ลำดับ ทำไมถึงสมมุติ ทำไมถึงให้ b และ d เป็นตัวผกผันของลบ b และ d เพราะว่า เห็นไหมครับว่าด้านหลังก้อนข้างหลังตรงนี้ ก้อนตรงนี้ ด้านหลังไม่มี d ไม่มี b แต่ว่าด้านหน้าของตัวนี้ก็คือมี b เราก็ต้อง กำจัด b ออกไปก่อน แล้วพอมาดู ก้อนด้านหลังนี่ก้อนนี้ เห็นไหมครับว่าไม่มี b ซึ่ง ด้านหลังเราต้องกำจัด d ออกไป เรามาเริ่มกันต่อเลยครับ เมื่อกำหนดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะให้นั่นคือ a ลบ b a ลบ b a ลบ b ตรงนี้เนี่ย ก็จะได้เท่ากับ c c ลบ d ครับ ต่อไปเราก็อยากจะทำให้มันเป็น a บวก d เท่ากับ b บวก c จะทำยังไงได้บ้าง ตอนแรกเลยเนี่ยเราก็จะมากำจัดตัว b ตัว b ตัวนี้ กำจัดออกตัวนี้ กำจัด b ตัวนี้ออกให้หายไปก่อนโดยการบวกกับตัวผกผันของมันเอง ก็จะได้เท่ากับ A บวก ลบ B ใส่ก้อนใหญ่ด้วยแล้วก็ บวก B เท่ากับ แล้วก็ต้อง ขยับนิดหน่อยเพื่อจัดรูปให้ สวยงามนิดหน่อยนี่ให้เป็นระเบียบ พอได้แบบนี้ก้อนข้างหลังเราก็ต้องบวกเหมือนกันครับ ก็คือบวกเข้าไปทั้งสองด้าน บวก b นั่น พอได้แบบนี้เนี่ย การบวกทั้งสองข้างของสมการเนี้ย พอบวกทั้งสองข้างของสมการเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปพิสูจน์กันต่อว่าเราสามารถบวก b เข้าไปทั้งสองข้างได้ไหม ไปพิสูจน์กันครับ เพิ่มหน้านิดหน่อย ตรงนี้ ถ้ากำหนด ถ้า a เท่ากับ b แล้ว a บวก c เท่ากับ b บวก c ต่อไป การพิสูจน์ ให้ A B C A B C โอเคมีตัวแปร3ตัวแค่นี้ เป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม เราก็จะสมมติต่อ สมมติตรงนี้สมมุติ a เท่ากับ b ต่อจากนี้เราก็จะบวก c ลงไปใน a เท่ากับ b ทั้งสองข้างเพื่อให้มันเหมือนกัน ก็จะได้ a บวก c เท่ากับ b บวก c ตอนนี้คือทั้งสองข้างคือมี c เหมือนกันแล้ว เราก็จะทำ ขออภัยครับ ตรงนี้ แปลกๆหน่อย หรือว่าเราจะเขียนเป็น ยังไงดี เขียนเป็นเขียนเป็น เปลี่ยนเป็นและ เปลี่ยนเป็นและดีกว่าเนาะเพื่อจะได้แบบแยกได้ง่ายๆโอเคต่อไปบวกด้วยตัวผกผันของ c เข้าไป นั่นก็คือ บวกด้วยตัวผกผันของ c เข้าไปนั่นก็คือลบ c ครับ ต่อไป เขียนไปก่อน บวกด้วยตัว ผกผันของ c คือ ลบ c ต่อไปได้เท่านี้แล้ว ได้เท่านี้แล้วยังไม่เสร็จนะครับ เราก็จะไป <laughs> เขียนว่าจะได้ a บวก c ลาตานิดหน่อยครับ a บวก c บวกกับลบ c ที่เรานี่ ที่บวกที่เป็นตัวผกผันมาเราก็จะได้เท่ากับ a บวกกับ c บวกกับลบ c ตัว c กับวงเล็บเราก็จะ ลายตานิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นเพิ่มเป็นด้านนี้ก็จะเป็น a บวก a บวก 0 จะได้เป็น a ประมาณนี้ ถูกแล้วเพราะมันคิดคำตอบมาเรื่อยๆ โอเค ตรงนี้ก็ใช้สมบัติสลับที่ โอเคตึ๊ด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  ประมาณนี้เลยครับ ต่อไปเมื่อเราทำ a บวก c เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปทำ b บวก c ครับ b บวก c ก็ทำเหมือนกันเลย เปลี่ยนแค่ตัวแปร a เป็น b แค่นั้น ก็เท่ากับ b บวก c บวกลบ c ตึ๊ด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  b บวก 0 เท่ากับ b นะ ซึ่งทุกคนเห็นอะไรไหมครับ ซึ่ง a ก็จะได้เท่ากับ b นั่นเองครับ ต่อไปเราก็จะแสดงว่า A บวก c บวก c a บวก c บวกลบ c บวกลบ c เท่ากับ b บวก c บวกลบ c ดังนั้นเรามาสรุปให้มันหน่อย ดังนั้นถ้า a เท่ากับ b แล้ว a บวก c เท่ากับ b บวก c ตอนนี้ก็สามารถนำไปใช้พิสูจน์ในข้อข้างบนที่เรายังติดค้างไว้ได้แล้วครับ เราก็จะ ไปเลย เพราะเราได้พิสูจน์แล้วว่ามันสามารถใช้ได้นั่นเองครับ ต่อไป ก็จะเป็น a บวกกับ ลบ b บวก b ลบ b บวก b ตรงนี้เราก็สามารถใช้การสลับที่ได้จากที่มันเป็นก้อนจากที่ลบ b อยู่ก้อนเดียวกับ a เราก็เปลี่ยนเป็นลบ b ไปอยู่ก้อนเดียวกับ b ข้างหลังได้เราก็จะใส่หน่อย วงเล็บ เท่ากับ c บวกลบ d c บวกลบ d แล้วก็บวก b แล้วก็ขยับนิดหน่อย ขยับ อยู่ในรูปนี้โอเคแล้วครับ ต่อไปเนี่ยด้านนี้b ลบ b บวก b ได้ 0 a บวก 0 ได้ a ซึ่งเราก็เคยพิสูจน์ไปแล้วก็ได้ a เท่ากับ ด้านหลังก็ยังคงอยู่ในรูปเดิมอยู่ ก็คือ c บวกกับลบ d บวก b พออยู่ในรูปนี้เนี่ย เราพออยู่ในรูปนี้แล้วเราก็ไปดูว่าโจทย์ต้องการอะไรโจทย์ต้องการ b บวก c ตรงนี้ b บวก c ตรงนี้b บวก c ตรงนั้น เราจะทำยังไงล่ะด้านหลังมี b แล้วก็มี c แล้วเราก็ต้องกำจัดลบ d ออก โดยการบวกด้วยตัวผกผันของลบ d นั่นก็คือ d จริงไหมเราไปพิสูจน์กันเลยว่าจะเป็นจริงไหมเราก็จะต้องก้อนด้านหน้าเราต้องการเป็น a บวก d โอเคครับงั้นก็ใส่ตัวผกผันของลบ d ไปเลยทั้งสองข้างก็คือจะได้เท่ากับ a บวก d เท่ากับตรงนี้ c บวกลบ d บวก b บวก d อยู่ในหน้านี้แล้วเราก็จะใช้วิธีการสลับที่การบวกนะครับเราก็จะใช้ตึ๊ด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 ทุกคนเรามองว่าตรงนี้สลับที่โอเคสลับที่ก่อนแล้วก็ ด้านหน้าเราได้เป็น a บวก d แล้วก็คือถูกต้องแล้วครับ แล้วก็เรามาแก้สมการข้างหลังกันแล้วก็ กระเถิบไปก็คือเป็น c บวก b แล้วจับก้อนข้างหลังก็ไปอยู่ด้วยกัน ก็จะได้เป็นบวก ลบ d บวก d ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ มันอยู่ในหน้านี้แล้ว เราก็จะมาจัดรูปอีกนิดหน่อยเพื่อให้มันแบบ สวยงามมากกว่านี้ a บวก d เท่ากับ c บวก b บวกด้วย ลบ d ใส่วงเล็บใหญ่ บวก d ประมาณนี้ เราก็จะได้ a บวก d เท่ากับ c บวก b ดังนั้น เราก็จะมาสรุปกันเลยครับ เพราะว่าเราได้ รูปที่หน้าตาเราต้องการแล้วก็คือ ด้านบนนี้แล้วครับ นี่ก็คือ ก้อนนี้เราได้มาแล้วสองก้อนนี้ นี่เหมือนเลย เป๊ะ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  <laughs> ครูอาจจะสอนงงนิดหน่อยนะ ก็ไม่นิด อาจจะนิดหน่อย นิดหน่อยก็พอ <laughs> ดังนั้นถ้า ก็คือยกโจทย์มาได้เลยแต่ว่า เดี๋ยว a ลบ b ถ้า a ลบ b เท่ากับ c ลบ d แล้ว a บวก d เท่ากับ c บวก b ต่อไป เราก็จะมาพิสูจน์ กลับ เพราะว่าเราทำขาไปแล้ว ทีนี้เราก็มาทำขากลับต่อ พิสูจน์ขากลับลูกศรต้องไปอย่างนี้ เราจะให้เป็น ข้อ2นี่ โอเคครับ ประมาณนี้เราก็จะสมมติก่อนตอนแรก สมมติ a บวก d เท่ากับ c บวก b ก็คือทำจากก้อนตรงนี้กลับไปอยู่ในก้อนตรงนี้ จะทำยังไงครับ ข้อนี้ เราก็จะให้ ลบ d และ b เป็นตัวผกผันการบวกของ d และ b ตามลำดับครับ ก็คือข้อก่อนหน้านี้เราให้ bd เป็นตัวผกผัน แต่รอบนี้เราให้ลบ b ลบ d เป็นตัวผกผัน ให้ ลบ d ลบ b เป็นตัวผกผัน การบวกของ d b ตามลำดับ ตามลำดับ ประมาณนี้ครับ นั่นคืออะไร a บวก d เท่ากับ c บวก b a บวก d เท่ากับ c บวก b จากนั้นเราก็จะทำการบวก ลบ d เข้าไปก่อน เพื่อที่เราจะกำจัดตัว d ตัวนี้ ตัว d ที่อยู่ข้างหน้าให้กลับกลายไปเป็น b แล้วก็ต้องแทนตัวด้วยบวกลบ d ทั้งสองข้างก่อน <laughs> ครูอาจจะเบลอนิดนึงนะช่วงนี้ โอเค เรามาเริ่มทำกันเลย ก็จะได้เท่ากับ a บวก d ใส่วงเล็บบวกด้วยลบ d ลบ d เท่ากับ c บวก b บวกด้วยลบ d ด้านหน้าก็จะจัดรูปใหม่ก็จะเป็น a บวกกับ d บวกลบ d เท่ากับ โอเค แสดงว่าเราจะขยับนิดหน่อย ประมาณนี้ เท่ากับด้านหลัง โอเค ด้านหลังยังคงรูปไว้เหมือนเดิม บวกลบ d ต่อไปด้านหน้าก็จะเหลือแค่ a เท่ากับ c บวก b บวก c ไม่ใช่ครับ <laughs> บวกกับลบ d ครูอาจจะเขียนเป็นวงเล็บคล้ายๆตัว c นิดหน่อยนะครับ เป็น c บวก d หลังจากนั้น พอได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะบวก เราก็จะทำการบวกลบ b ทั้งสองข้าง เพื่อกำจัด b ในข้างหลังนะครับทำให้ b หาย ก็จะเป็น a ลบ b เท่ากับ โอเคครับ หลายๆคนอาจยังไม่เข้าใจ โอเค โอเค เอาใหม่ a บวกกับลบ b เราค่อยคูณเข้าไปทีหลังได้เนาะ ก็จะเป็น c บวก b บวกลบ d บวกลบ b ตอนนี้เราก็สามารถแก้สมการได้เรื่อยๆเลย ตรงนี้บวกชนลบได้ลบ ก็จะเป็น a ลบ b เท่ากับ ตรงนี้เปลี่ยนหมู่ให้มันหน่อย ตึ๊ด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  เปลี่ยนหมู่ให้เขาหน่อยเนาะ ก็จะเป็น c บวกกับลบ b บวกกับ อ๋อ ไม่ใช่ครับ ขอโทษครับ ตรงนี้ต้องเป็นลบ d ครับ ลบ d บวกกับ b บวกกับลบ b หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ ก็จะได้เป็น a ลบ b เท่ากับ c ตรงนี้เราสามารถคูณ เดี๋ยวค่อยคูณก็ได้ครับ c บวกกับลบ d a ลบ b เท่ากับ c ตรงนี้บวกชนลบได้ลบ โอเคครับ นี่ก็จะอยู่ในหน้าตานี้ ซึ่งเป็นหน้าตาที่เราต้องการไหม a ลบ b เท่ากับ c ลบ d a ลบ b เท่ากับ c ลบ d เป็นไปตามที่เราต้องการ ก็พออยู่ในรูปนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาสรุปกัน ดังนั้นถ้า a บวก d เท่ากับ c บวก b แล้ว a ลบ b เท่ากับ c ลบ d ครับ ต่อไป จาก เราก็จะมาจากกันก่อน จากนี่ จากสรุปได้ว่า ตอนนี้เราก็สามารถยกโจทย์ลงมาเขียนได้เลยนะครับ a ลบ b เท่ากับ c ลบ d ก็ต่อเมื่อ a บวก d เท่ากับ b บวก c โอเคครับทุกคน นี่มันก็จะอยู่ในหน้าตานี้ โอเค นี่ก็จะเป็นการพิสูจน์ขาไป แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการพิสูจน์ขากลับนั่นเองครับ แล้วก็ข้อนี้เราใช้การพิสูจน์เพิ่มเติมนี่ตรงนี้เป็นการพิสูจน์เพิ่มเติมครับ แล้วก็ไปรับชมในข้อต่อไปได้เลยครับ